สมัคร Gmail หลายบัญชีในเครื่องเดียวนะครับ กดที่แอปนี้นะ ตัว G ไม่ใช่ Google Chrome นะครับ เป็นแอป Google จัดการบริหารบัญชีตัวสีขาวๆเนี่ย สังเกตที่นี้มุมขวามือเปลี่ยนสลับบัญชีนะครับ กดเข้ามาแล้วของคุณน่าจะมีไม่กี่บัญชีให้เลื่อนนะครับ เลื่อนหาปุ่มนี้นี่โอ้โหของผมมันเยอะ กดคำว่าเพิ่มบัญชีนะครับ ไม่ใช้เบอร์โทรนะครับ เพิ่มบัญชีก็ ติ๊ก Google จากนั้นครับ กรอกข้อมูลไปไปเรื่อยเลย ยาวเฟื้อยเลยนะครับ โทรศัพท์บางเครื่องมันจะกดข้ามไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ไอ้ปุ่มกดข้ามเขากดข้ามกันยังไง แต่ในส่วนนี้กรอกไปมั่วๆได้เลยนะครับ กรอกตรงนี้นะครับ กดสร้างบัญชีอย่าลืมตรงนี้นะ สำหรับตัวเองครับก็ยาวไปนะครับ ทั้งชื่อสกุลเดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่ง ใส่ข้อมูลยาวเฟื้อยมาจนถึงขั้นตอนนี้นะครับ จะให้เลือกที่อยู่ Gmail หรือว่าชื่อ Gmail ของเราเนี่ย แนะนำให้เลือกเองนะครับ เพราะว่าระบบมันเลือกมาให้เราแต่ละตัวนี่จำโคตรยากครับ ติ๊กเลือกเอง ครับ สูตรนะครับ สูตรของผมคือทับศัพท์ไปเลยอ่ะ ผู้หญิงนะครับ เมื่อตะกี้ผมกรกนกนะครับ ผมก็ K O R N กร กรกนก นะครับกรกนกแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าลักษณะนี้ทับศัพท์แบบนี้ชื่อว่ากรกนกชื่อผู้หญิงนะครับ มันอาจจะผ่านง่ายถ้าไม่ผ่านนะครับ ให้ ใส่สูตรแบบนี้นะครับ สอง ห้าหกสามใช้เป็นพศ ประเทศไทยน่าจะผ่านนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลบพศออกไป ลองกดว่าจะผ่านหรือไม่ไม่ผ่านนะครับ ลองใส่สองห้าหกสาม สองห้าหกสามโอเคถัดไปน่าน่าจะผ่านอ่ะโอเค ถ้าสองห้าหกสามไม่ผ่านก็สอง กรกนกแสดงว่าชื่อมันซ้ำถ้าชื่อมันไม่ผ่านนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นนามสกุล หมายถึงว่าบัญชีปลอมเนี่ยคุณก็ตั้งชื่อมามั่วๆนะครับ ชื่อไม่ผ่านใช้เป็นทับศัพท์นามสกุล ชื่อมั่วนามสกุลมั่วคือชัยเชื้อนะครับ ผมก็ประมาณนี้ชัยเชื้ออ่ะลองดู ถ้าผ่านมันก็นี่ผ่านนะครับอ่ะโอเค นี่คือแก้ปัญหา อ่ารหัสเขาเรียกว่าชื่อ Gmail Account ไม่ผ่านคุณก็แก้ประมาณนี้ รหัสนะครับ สูตรของผมคือ ครับ ใช้ชื่อเล่นสักสี่ตัวอักษร และต่อท้ายด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้จะผ่านนะครับ โอเคผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับสูตรของผมคือชื่อเล่นสมมุตินะเราก็ตั้งขึ้นมามั่ว Giffy นะครับแล้วก็ G I F Y หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับให้จำง่ายๆครับมันก็อาจจะผ่านถ้ามันซ้ำมันก็ไม่ผ่าน นะครับถ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ผ่านคุณก็ใช้ตัวเลขอื่นประมาณสี่ตัวอักษรภาษาอังกฤษสี่ตัวตัวเลขสี่ตัวจะผ่านง่ายผมใช้สูตรนี้ประจำครับจำง่าย ครับกดถัดไป ผมผ่านนะครับ นี่ ผม ประมาณนี้นี่ครับขั้นตอนสำคัญมันบอกว่าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหมนะครับ ถ้ามันถามแบบนี้ให้คุณเลื่อนลงไป แล้วกดข้าม นะครับ ไม่ต้องโอเคใช้เลยนะ กดข้ามไปเลย ผมทำมาแบบนี้ สาม ปีแล้ว นะครับ มันก็สร้างบัญชีให้ผม มันก็ถามย้ำอยู่นะ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไหม ผมก็ ข้ามไปตลอดนะครับ ก็จบข่าวเลย นะครับ สามารถใช้บัญชี Google ไม่โดนสแปม ผมทำมาแล้ว สาม ปี นะครับหนึ่งบัญชีเนี่ยสร้างได้เป็น ยี่สิบ Account ผมมีโทรศัพท์ ห้า เครื่องคุณไปคูณกันเอาเองแล้วกันนะครับ โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ บัญชี Google ไม่ใช้เบอร์โทรครับ